สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้น้องว่านจะพามารู้จักชุมชนท่องเที่ยวที่ตำบลน้ำคำ อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษชุมชนนวัตวิถีตำบลฉันเที่ยวทั้งวันก็ไม่หมด ชุมชนบ้านหว้านชุมชนวิถีพุทธมีวัดพระธาตุสุพรรณหงษ์ตั้งอยู่ในชุมชนพุทธศาสนสถานที่สำคัญคือ พระอุโบสถบนเรือสุพรรณหงษ์จำลองกลางน้ำที่มีความสวยงามแปลกตาสักการะ พระบรมสารีริกธาตุในพระอุโบสถถือได้ว่าเป็นสิริมงคลกับชีวิตยิ่งนักเป็นวัฒนธรรมที่สืบต่อมายาวนานของชุมชน ทุกวันอาทิตย์ชาวบ้านจะมาร่วมกันทำบุญตักบาตรเที่ยวตลาดโบราณเลือกซื้ออาหารพื้นบ้านเดินสะพานสายรุ้งชมสะพานธรรมชาติและบรรยากาศ วิถีท้องถิ่นเป็นภาพลักษณ์อัตลักษณ์ของชุมชน วิถีพุทธจนพัฒนาต่อเนื่องขึ้นเพื่อเป็นการสืบสานรักษาและต่อยอดประเพณีบุญ 12 เดือน ชุมชนยังรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีไว้อย่างเง่วลงตัวทั้งวิถีชีวิตการแต่งกายและอาหารพื้นบ้านเพื่อเป็นการสนับสนุนการโปรแกรมเพื่อถ่ายทอดองค์ความรู้และรูปแบบกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ที่นักท่องเที่ยวลงมือปฏิบัติดีโฮปเปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยวเข้ามาสัมผัสกิจกรรมทั้ง 10 โปรแกรมขึ้นดังนี้ ข้าวจี่สมุนไพรนางสวัยบุญหวาน ทุงใยแมงมุมเพื่อการสานต่อทางวัฒนธรรมท้องถิ่นชุมชนนางคำผันชาภูทร เครื่องจักสานจากของใช้ในครัวเรือนสู่การสานต่อวัฒนธรรมประเพณีนายสนิท นวลใส กล้วยฉาบจากเหลือกินสู่การแปรรูปเพื่อการต่อยอดนางพิเชษชัยปัญญา ขนมจีนสมุนไพรเป็นการรักษาสืบสานภูมิปัญญาและต่อยอดนางนันการ ทองสาย ขนมเทียนร้อยใจข้าวต้มมัดสายใยแห่งการสืบสานรักษาวิถีจารีตประเพณีนางภัทรา ดวงมาลา ข้าวซ้อมมือกระทอด้วยใจสู่สายใยรักษาวิถีชุมชนนางหล่อน นายบุตร มัดยอมผ้าเพื่อสานต่อภูมิปัญญานายธรรมรักษ์ บุญหวาน ปั่นรักโลกนางประโพสีพิทักษา การละเล่นพื้นบ้านเดินขาโถกเถกเดินกะลาเครื่องเล่นมนต์ตำนานพ่อ หลินมิ่งสอน บ้านหว้านลือเรื่องนามกระเดื่องอุโบสถ เรือสุพรรณหงษ์สูงส่งพระบรมสารีริกธาตุ ธรรมชาติเกื้อกูลเทิดทูนประเพณี สามัคคีปวงชน ขอเชิญชวนทุกคนเที่ยวบ้านหว้านกันเยอะๆนะคะ มีสถานที่ท่องเที่ยวและวัฒนธรรมที่หลากหลายนอกจากบ้านหว้านยังมีแหล่งท่องเที่ยวใกล้เคียงที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ น้องว่านขอขอบคุณค่ะ